หมดเลยนะคะอย่าไประวังมาฟ้องกินถั่วเราบ่อยนะเพราะพวกเนี่ยเขาชอบกินมากเลยนะคะเออ นะอ่ะมาฟ้องมาแล้วมาฟ้องมา
แป๊บนึงนะคะดมอยากเติมพลังแป๊บนึงนะคะเติมนมก่อนนะคะ
โอเค ดื่มนมนะคะระหว่างนี้นะคะถ่ายรูปความน่ารักของเด็กไปได้เลยทักทายคุณย่าคุณยายได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะได้เจอกับน้องๆในทุกๆวันนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบห้าตุลาคมเลยนะคะน้องๆหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนมานะคะ
ใช่ครับแล้วก็ใครนะครับที่ซื้อ Lucky Bag แล้วได้คูปองนะครับก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับซึ่งเมื่อซื้อ Lucky Bag มูลค่าห้าร้อยบาทนะครับคุณก็จะได้ของทุกอย่างที่อยู่ในถุงเลยนะฮะรวมถึงนะคะลุ้นรับคูปองเพื่อถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับกับน้องๆหลานๆลูกๆของแกรนนี่ทั้งหลายนะคะ
ใช่แล้ว
ซึ่งรอบแรกนะคะลงทะเบียนได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงบ่ายสามครึ่งนะคะแล้วก็ถ่ายรูปตอนสี่โมงเย็นนะคะรอบที่สองนะคะลงทะเบียนได้ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ลงทะเบียนตอนสองทุ่มตรง
ค่ะ
อ่า ยังไงนะคะใครถ่ายรูปแล้วนะคะฝากแฮชแท็กงานด้วยนะคะ
ค่ะ
GMMTV FANIVAL นะคะ
ต้องค่ะ ตอนนี้คือผ่านมาห้าวันนะคะ
ค่ะ
คุณย่าคุณยายหลายท่านแต่ว่าเมมเต็มแล้ว ถ่ายรูปลูกหลานๆคือจนเมมเต็มแล้วนะคะเคลียร์ได้เลยนะคะแล้ววันหลังๆมีลูกๆหลานๆที่คุณชื่นชอบหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมาแน่นอนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เออเออ ใครได้คูปองอย่าลืมนะคะรีบไปเขียนหย่อนลงเลยนะคะอยากถ่ายรูปกับใครนะคะได้อย่างที่คุณต้องการเลยนะคะ
ต้องค่ะอ่ะมาแล้วสำรวยกำลัง
สำรวยดื่มนม ฝาก